ดาวน์โหลดไฟล์ zip จากอีเมลมาไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ zip ในที่นี้เราจะใช้ เซเว่น zip ทำการแตกไฟล์ เลือกแยกไฟล์ที่นี่ จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาแบบอัตโนมัติ คลิกเข้าโฟลเดอร์ การทำงานของโปรแกรมจะเหมือนกับโปรแกรม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ประวัติขาย เราก็จะคลิกเข้าโปรแกรม Access ก่อน ใส่รหัสผ่าน POS ตัวใหญ่ เมื่อเข้าหน้าตาเมนู เราก็จะเลือกวันที่เราต้องการนำเข้า แล้วคลิกปุ่มข้อหนึ่ง โปรแกรมจะแจ้งนำเข้าข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็จะดูข้อมูลว่านำเข้ามาหรือยัง โดยคลิกปุ่มข้อสอง จะดูด้านล่างนะครับ จะมีเห็นว่าเข้ามาแล้ว สองพันเจ็ดร้อย บรรทัด นี้เราก็จะไปบรรทัดสุดท้าย คลิกปุ่มนี้ ก็ดูวันที่ครับ เข้ามาถึงวันที่ ยี่สิบห้า โอเค เรียบร้อย ก็ปิดหน้าต่างนี้ไป และปิดโปรแกรม Access นี้ไป เราก็จะมาเปิดโปรแกรม Excel เพื่อทำการ Refresh ตัว Pivot Table นะครับ รหัสผ่านจะเป็น POS ตัวใหญ่นะครับ ถ้าใส่ตัวเล็กจะเข้าไม่ได้นะ ก็จะมีชีตอยู่ทั้งหมด เจ็ด ชีตนะครับ ประวัติขายของ POS ในที่นี้เราจะดูที่ชีต พี ที สอง ก่อน ในข้อมูลเดิมจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เราก็ไปที่ Data Refresh On ข้างบนนะครับ เมื่อ Refresh On แล้วก็จะเห็นว่าข้อมูลอัปเดตถึงวันที่ ยี่สิบห้า ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรมประวัติขาย POS แบบง่ายๆนะระยะเวลาทำก็ สอง นาทีกว่านิดหน่อยนะ